เอาแล้วครับต่อย โอ้ยเดี๋ยว ที่อยู่กลางกลางกลาง ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้อ้าว ท่านผู้ชมคงได้เห็นภาพสโลว์เมื่อกี้นี้นะครับ คงได้เห็น ภาพกีฬามันๆเมื่อกี้ถามหน่อยนี้เป็นยังไงบ้าง เห็นดาวกี่ดาว เดี๋ยวดมยาดมก่อน นักมวยไปกลางเวทีนักมวยไปกลางเวทีก่อน ผลการแข่งขันผู้ชนะแดง สีฟ้าวาสิทธิ์หอมหวน ขอเสียงปรบมือให้กับ วาสิทธิ์หอมหวนนะครับจะเป็นตัวแทนของเราไปแข่งขันจุบักเกมที่จังหวัดเชียงราย